สวัสดีค่ะ Toyota corolla Altis นะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ ปี ศูนย์สอง นะคะ คันนี้ขายเงินสด ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถสภาพดีพร้อมใช้นะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็น ตามรูปเลยนะคะทุกท่าน เครื่องเสียงใช้งานได้ปกติค่ะ เกียร์ออโต้แท้นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า หล่อๆนะคะ วิ่งทางไกลได้ค่ะ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีพรบปี หกหก นะคะ กระจกเป็นมือหมุนนะคะคันนี้ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจไปดูไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ รถอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ พระรามสองนะคะ ถ้าถูกใจยังไงนะคะ แอดมินขอแนะนำให้เดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดและเพื่อประโยชน์ของท่านเองด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้เราใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วต้องขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ